คลิปนี้นะฮะสองรุ่นนี้ราคาเท่ากันเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะครับ ระหว่าง 110 นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะปี 2022 ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ Honda Super Cub ปี 2023 นะฮะตัวนี้เพิ่งมานะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็เลือกใช้งานแบบไหนนะครับ นี่ฮะสวยทั้งสองคันเลยนะครับ ตัวนี้ราคาเท่ากันนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลย ลุย สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็มี 2 รุ่นนะครับที่ว่า ราคาเท่ากันนะครับผมนะเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ ระหว่างตัวสีดำเทาตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว Wave 110i นะฮะตัวล้อแม็ก สีดำเทานะฮะ นี่ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับ กับตัว Super Cub ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะฮะจดทะเบียนสีขาวนะ สองรุ่นนี้ราคาเท่ากันเลยนะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนนะฮะหรือว่าชอบทรงไหนนะฮะถ้าเป็นสีขาว Super Cub ตัวนี้ก็จะเป็นทรงแบบทรงคลาสสิกนะเป็นรุ่นดรัมเบรกหน้าหลังนะครับ แต่ถ้าตัว110นี้จะเป็นแบบทรงแบบรถครอบครัวนะครับ ก็จะเป็น ดิสหน้านะครับ แล้วก็ ล้อหน้าก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กสีดำด้านนะฮะลายล้อแม็กก็จะเป็นลาย5ก้านนะครับ ถ้าเป็น Super Cub ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดนะแต่ว่ายางของ Super Cub นี่ใช้ของ IRC นะครับผมนะแต่ตัวนี้ใช้ของ V Rubber นะในส่วนของเครื่องยนต์นะเหมือนกันเลยนะครับผมนะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 110 cc นะครับ1ลูกสูบ2วาล์วนะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะช่วงชัก 63.1 นะเท่ากันเลยนะแค่แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะฮะ ถ้าชอบแบบทรงดูแบบหนักๆนะแบบใช้งานแบบหนักๆก็ แนะนำตัว Wave 110นะฮะเนี่ย สายบรรทุกนี่110นี่ สุดยอดเลยครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กหน้าหลังนะครับ ในส่วนของท่อ Super Cub นี่จะเป็นแบบท่อตรงนะครับนี่ แต่โช้คหลังของ Super Cub ก็จะเป็นแบบนี้ สปริงอยู่ข้างในนะครับ ส่วน110ในสปริงออกข้างนอกนะครับ ส่วนไฟท้ายนะฮะ Super Cub ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแยกนะฮะส่วน110นี่จะเป็นแบบไฟเลี้ยวติดกับไฟท้ายเลยนะครับ เนี่ยไฟท้ายนะฮะ เป็นรุ่นบังลมเหมือนกันนะฮะแต่ว่า Super Cub นี่บังลมเขาจะใหญ่กว่าตัว110นะครับส่วนเบาะนี่ก็เป็นเบาะยาวเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าข้างในนะฮะ ของ110นี่จะเป็น U-box นะครับผมนะ แต่ Super Cub นี่ จะไม่มี U-box นะครับ เนี่ยเวลาเปิดเบาะก็เปิดตรงนี้นะครับ เนี่ยจะไม่มียูเบาะนะ ก็คือใส่ของไม่ได้นะครับก็คือเติมน้ำมันตรงนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ไมค์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์แบบอนาล็อกนะฮะ เนี่ยแบบเข็มนะฮะทั้งเกจน้ำมันนะฮะแล้วก็กิโลนะครับส่วน Super Cub นี่จะเป็นอนาล็อกข้างบนนะ ดิจิตอลจะอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่าเนื้อพลาสติกนี่ Super Cub นี่จะหนากว่า110นะฮะ เนี่ย Super Cub นี่เนื้อพลาสติกเขาจะดูเหมือนหนากว่านะครับ สีก็จะเป็นสีขาวนวลนะครับเนี่ย กุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นเหมือนกันนะฮะ ในส่วนของราคานะครับ2รุ่นนี้นะฮะราคาเท่ากันเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 49,900 บาทนะสำหรับ Super Cub แล้วก็ตัว110นะฮะ ตัวล้อแม็กปี 2022 ตัวนี้นะฮะสีดำเทานะฮะกับ Super Cub ตัวนี้นะ เพื่อนๆชอบทรงไหนนะครับถ้าตัวนี้ก็จะเป็นทรงแบบบังลมคลาสสิกนะนี่ฮะ วันนี้ใส่ตะกร้าให้นะฮะดูแล้วสวยเลยนะครับผมนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบทรงแบบไหนนะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนระหว่าง Super Cub นะกับ Wave 110นะ นี่ฮะ ข้างหน้า Super Cub นี่จะเป็นแบบไฟกลมนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแยกนะฮะนี่ฮะสวยนะครับข้างหน้าเขา แล้วก็มีตะกร้าให้นะครับ แต่ว่าเบรกนี่จะเป็นแบบดำหน้าหลังเลยนะครับ ส่วน110นะก็จะเป็นไฟนะอยู่ข้างบนไฟเลี้ยว นะ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ตะกร้าหน้าได้เหมือนกันนะฮะ นี่ทรงคลาสสิกกับทรงแบบครอบครัวเพื่อนๆชอบแบบไหนนะฮะ ตัวนี้จะมีดิสนะฮะตัวนี้จะไม่มีดิสนะฮะเป็นรุ่นดำเบรกหน้าหลังนะครับแต่ว่าตัวเครื่องตัวเดียวกันนะรูปทรงก็คนละทรงนะครับแต่ว่าราคาเท่ากันเลยนะครับ 49,900 บาทนะ ตอนนี้ก็เงินดาวนะครับก็ดาวเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่ 0% นะครับออกรถได้เลยนะครับจ่ายรับรถอยู่ที่250 บาทนะฮะดอกเบี้ยก็ 1.39 นะครับ ส่งยาวสุดได้4ปีนะครับแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆจะเลือกเอานะครับว่าจะเอากี่ปีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ร้านที่ผมลงนี่ก็จะเป็นที่ร้าน Honda นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ สำหรับ Super Cub นะฮะตัวใหม่ล่าสุดนะฮะนี่ ก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับส่วนฝาครอบเครื่องนะ Super Cub ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะส่วน110นี่จะเป็นสีดำนะฮะ รูปทรงนี่เหมือนกันเลยนะครับรูปทรงฝาครอบเครื่องนะแล้วก็เป็นระบบเกียร์วนเหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์วน4ระดับนะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เวลารถจอดนิ่งนะฮะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาสูบก็เหมือนกันนะฮะ นี่ ตัวนี้ขนาด1ลูกสูบ2วาล์วนะครับผมก็จะมีวาล์วไอดีเสียนะฮะ ขนาดลูกสูบนี่47มิลนะฮะ แล้วก็ที่เปิดเบาะก็อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ Super Cub นะฮะส่วน110ก็จะอยู่ข้างหลังตรงนั้นนะครับสวยงามเลยนะครับผมนะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะ เนี่ยก็อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็ใครที่ สนใจนะฮะหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานที่เน้นแบบประหยัดน้ำมันนะสองรุ่นนี้นะฮะจะทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากครับ ตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันทั้งคันนะครับ3 ปี 30,000 กิโลเมตรนะฮะสำหรับ2รุ่นนี้นะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน5 ปีนะฮะหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะอันนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับผมนะ แล้วก็ถังนะครับ ของ110ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็จุน้ำมันได้5 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะ แล้วก็ กล่องเก็บของนะครับก็สามารถใส่ของได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่า Super Cub นี่ใส่ไม่ได้นะครับแบตเตอรี่ของ110จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ส่วน Super Cub นี่แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือถอดน็อตตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเครื่องยนต์เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าแตกต่างกันแค่สีนะครับตัวนี้จะเป็นโทนสีบรอนซ์นะครับส่วน110นี่จะเป็นโทนสีดำนะในส่วนของเครื่องยนต์นะครับนะ แล้วก็ราคาก็เท่ากันเลยนะครับ 49,900 นะครับ เงินดาวก็เท่ากันนะครับจ่ายรับรถอยู่ที่250 บาทนะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับหรือว่าชอบแบบใช้งานนะครับแบบลุยๆก็จะเป็นตัว110นะ110ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับดิสเบรกหน้านะข้างหลังก็จะเป็นดำ ตัวนี้ก็จะเป็นรถแบบรถครอบครัวนะครับ หรือว่ารถตลาดนะครับเห็นเยอะมากนะครับตามท้องถนนนะแต่ว่า Super Cub ก็จะเป็นทรงแบบคลาสสิกนะฮะนี่ฮะ ถ้าตัวนี้ก็จะสวยแบบ ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่ค่อยมีใครเหมือนนะครับนี่ฮะ รูปทรงเขาก็จะเป็นแบบทรงคลาสสิกนะครับ แบบรถสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมนะ นี่สวยงามเลยนะครับสำหรับสีขาวตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลือกนะครับแล้วแต่คนใช้งานนะครับว่าเลือกใช้งานแบบไหน นะฮะ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปแล้วก็ เทียบดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับเพราะว่า2รุ่นนี้ราคาเท่ากันนะครับ 49,900 บาทนะ นี่ ถ้าส่วนตัวนะครับผมชอบ Super Cub นะครับผมนะฮะแต่ว่าอยากได้แบบดิสหน้านะครับก็คืออยากให้ Super Cub ตัวใหม่นะครับอยากให้ Honda ทำเป็นดิสหน้าดูนะครับว่าจะสวยไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับผมนะเพราะว่า ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเลยนะครับ2รุ่นนี้ที่ว่าจะทำเป็นตัวใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมนะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ